ผมคุณจะยิ่งสวยสดใส นะคะ เงางามอ่ะทุกคนเพราะว่ามาร์กตัวนี้นะคะเข้มข้นมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ใช้จริงๆนะคะ โปรโมชั่นค่ะ 5 กระปุก 1,650 บาท ปกติ 1 กระปุก 450 บาทค่ะ กดสั่งวันนี้พี่อุจะส่งให้พรุ่งนี้เพราะว่า ร้านของพี่อุจะส่ง บ่าย 2ตัดรอบนะคะ คุณแพ้พลอยยินดีต้อนรับค่ะนะคะ อยากให้ได้ใช้กันทุกคนนะคะ ลองใช้ดูค่ะนะคะ หรืออาจจะเป็นเซต เขาเรียกว่าเซตแชมพูคู่กับมาร์กก่อนก็ได้นะคะ อยากลองแชมพูด้วยก็เอาแชมพูไปด้วยแล้วก็มาร์กสักหนึ่งกระปุกอย่างเงี้ย ไปลองใช้ก่อนได้ หลังจากนั้นก็ค่อยมาสั่งยกเซตโปรโมชั่นก็แล้วกันนะคะ5กระปุกอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่าแชมพูของทางร้านพี่อู้อะชะลอการเกิดหงอกได้ทั้ง3สูตรเลย สูตรโรเซ่สีแดงก็มาแล้วนะทุกคนสำหรับผมทำสีโดยเฉพาะมาแล้วนะคะ ขาดตลาดไปสักพักหนึ่งตัวนี้เดี๋ยวพี่อู้ให้ดูนะคะ <laughs> ทุกคนพี่อู้นั่งทุกท่าแหละทุกคนนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะ